ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามมาซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับ การหนีเที่ยวของริมุรุ part ที่ ยี่สิบเอ็ด เมลีซึ่งเป็นเลขาของโกดามะก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ฉากแห่งการทำลายล้างไม่ใช่สิ่งที่จิตใจจะสามารถเข้าใจได้ง่ายๆและนั่นก็คือระดับที่ดิอาโบก็อยู่นอกเหนือบรรทัดฐานในจิตใจของเมลีส เธอได้เฝ้าดูดิอาโบจากห้องรักษาความปลอดภัยเช่นเดียวกันกับอาจารย์ใหญ่โกดามะที่ได้สั่งเธอเอาไว้ และหลังจากที่ได้วัดค่าพลังงานแล้ว มันก็ปรากฏว่ามีค่าพลังงานอยู่เพียงแค่ เจ็ดพัน และมันก็ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลย เมลีจึงได้คิดในใจว่ามันต่ำกว่าที่คาดเอาไว้ และเขาเองก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากในกรณีเช่นนี้ เธอเองก็คิดในขณะที่รายงานต่อโกดามะ และผลที่ได้ก็คือภาพที่น่าสยดสยองที่ออกมาจากหน้าจอ และเนื่องจากตัวของเมลิสเองก็กำลังตรวจสอบสถานการณ์อยู่ เธอจึงรู้ว่าตอนนี้ก็กำลังเกิดอะไรขึ้นกับโกดามะ แต่เนื่องจากนำมารวมกันกับสิ่งที่เธอเพิ่งจะรู้ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะน่าหัวเราะเลย โกเลมพิฆาตที่พวกเขาได้ภาคภูมิใจก็เป็นเครื่องจักรกลที่ทรงพลังเป็นพิเศษที่มีค่าพลังสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน และมีทั้ง สิบสาม ตน มันก็เป็นพลังที่ครอบงำ หากว่ามีสิ่งใดดูเหมือนว่ามันจะมากเกินไปที่จะโยนดีอาโบลงไป เมลิสก็มั่นใจในชัยชนะของโกดามะ ในขณะที่ดีอาโบก็ตกลงไปในหลุมพราง และถึงกระนั้นดีอาโบที่มีพลังงานเพียงแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นเขาก็เอาชนะ หุ่นโกเลมพิฆาตทั้ง สิบสาม ตนได้อย่างง่ายดาย และก็ยังมีข้อมูลที่น่าตกใจยิ่งกว่าเดิม ที่ทำให้เธอได้สั่นสะท้านด้วยความกลัว ขณะที่เธอได้เฝ้าดูพวกเขาผ่านหน้าจอภาพของเธอเองมาระยะหนึ่งแล้ว และก็สามารถวัดข้อมูลการต่อสู้ได้ และเธอเองก็ได้ข้อสรุปว่าพลังงานของดีอาโบนั้นก็อยู่ในระดับเดียวกันมาโดยตลอด แต่การที่ตัวเลขจะคงเดิมอยู่ตลอดเวลานั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติ ตัวอย่างเช่น หมัดเดียวที่มาจากหุ่นโกเลมพิฆาตมันต้องมีพลังงานทำลายล้างอย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน และพวกเขาก็ได้ค้นพบผ่านข้อมูลการต่อสู้จำนวนมหาศาล โดยปกติแล้วมันก็จะมีประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสิ่งนี้มันก็ชัดเจน เนื่องจากพลังงานก็เป็นการรวมกันของความสามารถทั้งหมดของบุคคล การเคลื่อนไหวปฏิกิริยาตอบสนอง พลังโจมตี พลังป้องกัน สติปัญญา ความเพียงแกร่งทางจิตใจ และโชค องค์ประกอบที่ไม่แน่นอนทั้งหมดนี้ และอื่นๆอีกมากมายที่รวมกัน ที่สร้างตัวเลขที่เป็นค่าของพลังงาน พลังที่ใช้ในการโจมตีนั้นก็ต่ำมาก ทั้งหมดนี้ก็ได้เกิดขึ้นก่อนที่พวกเขาจะเริ่มการวิจัย อย่างไรก็ตามตัวเลขของดีอาโบนั้นก็ยังคงอยู่ที่ เจ็ดพัน เหมือนเดิม และเมลิสจึงได้คิดในใจว่า มันก็เป็นไปไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นได้อย่างไร มันไม่สมเหตุสมผลเลยและฉันก็จะไม่ยอมรับเรื่องเหลวไหลขนาดนี้ มีความกลัวอยู่เสมอว่าความจริงของคุณในฐานะนักวิจัยนั้นก็อยู่ในอันตราย อย่างไรก็ตามข้อมูลที่อยู่ตรงหน้าของเธอนั้นก็ได้พิสูจน์ว่าผลลัพธ์การทดลองนั้นมันก็ถูกต้อง เธอเองก็เฝ้าดูบุคคลที่สามารถควบคุมพลังงานของเขาได้อย่างอิสระที่ระบบ เอ็ม เอ เอ็กซ์ มาตลอดเวลา หากมีใครมีพลังงานมากกว่าเขาถึงสิบเท่า พวกเขาก็จะยังไม่สามารถเอาชนะได้ และด้วยข้อเท็จจริงนี้ต่อหน้าเธอจึงไม่โทษตัวของเมลิสที่จะรู้สึกกลัวเช่นนี้ ปกติแล้วเมลิสก็จะเป็นนักวิจัยที่ใจเย็น แต่ว่าตอนนี้เธอเองก็อยู่ในจุดที่สับสนมากเลยที่สุด อย่างไรก็ตามนักสู้ที่อยู่ในตัวของเธอนั้นก็ยังคงสงบ และก็บอกให้เธอรีบหนีให้เร็วที่สุด เมื่อมาถึงจุดนี้เมลิสจึงได้ละทิ้งตัวของโกดามะแล้ว หากว่ามีสิ่งใดเธอเองก็ยังคงคิดอยู่แล้วว่า การเสียสละที่เรียกว่าโกดามะก็จะทำให้เดียโบนั้นเสียสติ และให้เวลากับเธอไปได้อย่างไร ดังนั้นโดยไม่รอช้าโดยที่ไม่ได้เห็นจุดจบของโกดามะ เธอจึงได้รีบออกมาจากสถานที่แห่งนั้น และนั่นก็คือเหตุผลที่เธอไม่ได้สังเกต เธอก็เป็นคนที่คอยจับตาดูเขาได้ถึงกระนั้น ปีศาจที่มีม่านตาสีแดงสดก็มองขึ้นไปทางหน้าจอด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้าย ชะตากรรมของเมลีก็ได้รับการตัดสินในทันทีที่เธอได้สร้างศัตรูให้กับเดียโบ เมลีก็กลัวที่เธอจะถูกติดตาม ดังนั้นเธอจึงได้ระมัดระวังเป็นพิเศษในขณะที่หลบหนี สำหรับเมลีโกดามะก็ไม่ใช่ผู้ที่อยู่เหนือที่จะนับถือมากนัก และมันก็เป็นเบี้ยที่ต้องใช้แล้วทิ้ง ดังนั้นเธอจึงไม่ได้รู้สึกเสียใจที่ทรยศต่อเขา และสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอในตอนนี้ก็คือ เธอจะต้องปกป้องตนเองและวิ่งต่อไปไปยังที่ปลอดภัยที่สุด และเธอเองก็ได้แบ่งปันข้อมูลที่ได้รับใหม่นี้กับคนอื่นๆ และตอนนี้พวกเขาเองก็รู้แล้วว่าแม็กนัสและคนอื่นๆก็อยู่ที่ไหน และมันก็คงจะไม่ดีถ้าเธอไม่ได้ติดต่อกับพวกเขา และความคิดทั้งหมดนี้ เมสจึงเต็มไปด้วยความกังวล ถึงกระนั้นเธอเองก็สามารถสงบสติอารมณ์และกระทำการอย่างระมัดระวัง เพราะว่าเธอเองก็เป็นนักรบชั้นยอด ยามพบค่ำเมื่อเธอได้มาถึงที่ซ่อนลับของกลุ่มพันธมิตรปลดปล่อยมนุษยชาติ เมลิก็เหนื่อยมากจนดูเหมือนว่าเป็นคนอื่นในเวลาเพียงแค่วันเดียว และคนที่ทักเธอนั้นก็ตระหนักว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างได้เกิดขึ้น และพวกเขาก็ได้วิ่งเข้าไปหาเธอด้วยใบหน้าที่ซีด ในตอนนั้นมีคนหนึ่งพูดว่าเมลิเกิดอะไรขึ้น และอีกคนก็พูดว่าเกิดอะไรขึ้น เมลิก็ได้หยุดพวกเขาด้วยยกมือขึ้นข้างหนึ่งก่อนที่จะอ้าปากพูด อาจารย์ใหญ่โกดามะถูกฆ่าตายโดยดิอาโบ เขาก็อาจจะตายไปแล้วซะด้วยซ้ำ ตามกฎของพวกเราที่เรียกร้อง ฉันจัดลำดับในความสำคัญในการแบ่งปันข้อมูล และหนีออกมาแทนที่จะช่วยเขา เธอได้หยุดอยู่กับที่พร้อมกับถอนหายใจ ในตอนนั้นคนอื่นก็พูดว่าอะอะไรนะ งั้นก็โกดามะก็คือ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง พวกเขาเองก็ได้ถามเธออย่างตื่นเต้น และในขณะที่เมลิก็กำลังอ้าปากพูดอีกครั้ง ในตอนนั้นมีเสียงคนพูดว่า ความเงียบ มันมีเสียงตะโกนมาจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง และมันก็คือกลุ่มของอัศวินกอรี่ในชุดสีขาวของพวกเขา พวกเขาเองก็แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พันธมิตรปลดปล่อยมนุษยชาติ และก็มีบางคนที่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่พัก และผู้ดูแลแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เข้าข้างพวกปฏิรูป อย่างไรก็ตาม ผลการวิจัยของโกดามะและเมลีก็ทำให้พวกเขาคิดค้นวิธีที่จะหลอมรวมเข้ากับปีศาจและควบคุมพวกมันได้ นอกจากนี้เมลิสเองก็เป็นหนึ่งในอัศวินกอรี่และมีปีศาจอยู่ภายในตัวของเธอด้วย ในแง่หนึ่งก็อาจจะกล่าวได้ว่าเมลิสเองที่ได้มอบพลังของพวกปีศาจให้กับพวกอัศวินกอรี่และได้ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น และต่อมาก็ได้มีคนพูดกับเธออีกว่าเมลิสเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรกับคุณที่นั่น มีอัศวินกอรี่คนหนึ่งได้ถามเธอ คนอื่นๆก็ดูเหมือนว่าจะสงบลงแล้วเมื่อมันมีอัศวินกอรี่อยู่ด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะฟังในสิ่งที่เธอจะพูด เมลิสเองจึงได้พยักหน้าและก็ได้อธิบายสถานการณ์ในวันนั้นให้พวกเขาได้ฟัง ตกลงนะฉันจะบอกกับพวกคุณแต่ก่อนอื่น อย่างน้อยสองคนก็ต้องปกป้องประตูและเราก็ไม่สามารถระวังมากเกินไป เหล่าผู้คนที่อยู่ที่นั่นจึงได้เชื่อคำสั่งของเธอ และอัศวินสองคนจึงได้ยืนอยู่ที่ประตู เมลิสจะได้โล่งใจมากในเรื่องนี้และเธอจะได้เริ่มพูด ความจริงก็คือ เธอก็ได้บอกกับพวกเขาว่าพวกเขาก็ได้รับการติดต่อมาจากแมกนัสซึ่งก็ได้หายตัวไปในเช้าของวันนั้น ตามข้อความจากจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ริมารุแมกนัสและคนอื่นๆก็ควรจะอยู่ในระหว่างการฝึก และก็ยังคงมีการกล่าวว่าพวกเขาก็ได้โจมตีครูจากโรงเรียนอื่นๆและนักเรียนด้วย กล่าวในหนึ่งก็คือแมกนัสและคนอื่นๆไม่รู้ว่าพวกตนเองนั้นกำลังถูกควบคุมโดยจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ แต่เนื่องจากพวกเขาเองก็ได้กระทำไปแล้วมันไม่มีการย้อนกลับไปในตอนนี้ พวกแมกนัสพยายามที่จะติดต่อมายังฐานที่มั่นเพื่อที่จะสละตำแหน่งของพวกเขา และไม่ใช่แค่นักเรียนแต่ก็เป็นแผนทั้งหมดและก็ได้รีบหนีไปให้เร็วที่สุด และในตอนนั้นนั่นเองที่เดียโบได้มาเยือนพวกเขา อย่างไรก็ตามหากว่าพบว่านักเรียนที่มีผู้สมรู้ร่วมคิดกับผู้บริหารของโรงเรียนก็จะมีปัญหา ทั้งอาจารย์ใหญ่และเมลิสเองก็คิดว่าพวกเขาก็จะถูกแทนที่ ดังนั้นพวกเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะกำจัดดิอาโบ ในขณะที่การเฝ้าระวังของเขาได้หยุดลงก่อนที่ดิอาโบจะรู้ตัวว่าพวกของโกดามะจะเป็นศัตรูของเขา ในตอนนั้นเหล่าผู้คนที่ฟังคำพูดของเมลิสจึงได้ถามว่าดิอาโบคุณพยายาม และอีกคนก็พูดว่า ประมาทแค่ไหน เหล่าผู้คนที่อยู่ที่นั่นจึงได้พึมพำออกมาด้วยความตกใจ ชื่อเสียงของดิอาโบก็เป็นที่รู้จักกันดีอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นตัวแทนของความชั่วร้าย และความหวาดกลัวเกินกว่าจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ริมุรุเสียอีก พอได้ฟังเช่นนั้นเมลิสจึงได้พูดว่า ใช่ ฉันเองก็จะไม่ปฏิเสธในตอนนี้ แต่เมื่อฉันได้วัดค่าพลังงานของเขามันก็อยู่ที่ เจ็ดพัน เท่านั้น ฉันคิดว่าเราสามารถฆ่าเขาได้อย่างง่ายดาย ด้วยโกเลมพิฆาตที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน พอได้ฟังเมลิสพูดเช่นนั้น อีกคนจึงได้พูดว่า หุ่นโกเลมพิฆาตทั้งสิบสามตน ไม่ควรจะถูกเอาชนะโดยผู้ที่มีพลังเพียงแค่ เจ็ดพัน เท่านั้น และอีกคนก็พูดว่าคุณทำผิดที่ดักจับเขาหรือเปล่า พอได้ฟังเช่นนั้นเมลิสจึงได้พูดว่าไม่เขาตกลงมายังหลุมพรางพอดี เขาอยู่ในพื้นที่ปลอดเวทมนต์อย่างแน่นอน สถานการณ์เพื่อประโยชน์ของเราถึงกันนั้นเราก็ไม่สามารถเอาชนะได้ พอได้ฟังเมลิสพูดเช่นนั้นคนอื่นๆจึงได้พูดว่าเป็นไปไม่ได้ พวกเขาพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง เดียโบก็ได้ออกมาโดยไม่มีรอยขีดข่วน เหล่าผู้คนทั้งหมดจึงได้เงียบไปและอ้าปากค้าง และงานนี้ก็ตกตะลึงจนไม่น่าเชื่อ เมเลสเองก็ได้พูดต่อละกับว่าจะไล่จับตามอากาศที่กดขี่ เป็นความจริงที่พลังของเดียโบนั้นแข็งแกร่งกว่าที่เราได้คิดเอาไว้ ฝ่ายที่พักไม่คุ้มที่จะพูดคุย แต่ฝ่ายผู้กลั่นกรองก็มีประเด็นเกี่ยวกับการต่อต้านการสู้รบ และฉันเองก็ได้เข้าใจว่าตอนนี้เขาก็ได้เห็นหน้าของฉันแล้ว แต่ว่าพวกคุณเองที่เหลืออยู่ก็ไม่ได้ติดต่อมา มันก็ยังไม่สายเกินไปที่พวกคุณจะเข้าร่วมผู้ดูแล พอเมลิสผู้เช่นนั้นจู่ๆก็ได้มีเสียงของบุคคลหนึ่งพูดขึ้นมาว่าข้าไม่สามารถอนุญาตสิ่งนั้นได้ ผู้เจ้าทั้งหมดจะต้องถูกจับกุมที่นี่ คำพูดของเมลิสได้ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงที่เย็นเฉียบ ที่ดังก้องกังวาน ในตอนนั้นเมลิสจึงได้ตอบกลับไปว่าใครหน้าใคร คนที่ตอบเมลิสก็เป็นผู้ชายโสดที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตู ผิวสีแทนผมสีน้ำเงิน ผู้คนนั้นก็คือโซเอ โซเอก็พูดว่าฮึมคุณไม่จำเป็นจะต้องรู้ แต่ฉันจะสุภาพสักครั้ง ฉันมีชื่อว่าโซเอ หนึ่งในผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ของท่านริมโมรุ โซเอจึงได้ตอบกับเมลิสและในตอนนั้นเมลิสจึงได้พูดว่า เฮ้มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกยามเฝ้าประตู เมลิสเองก็ได้มองไปรอบๆอย่างบ้าคลั่ง ปากของพวกเขาได้ถูกปิดผนึกเอาไว้ก่อนที่พวกเขาจะหมดสติและล้มลงไปกับพื้น และไม่มีใครในห้องนั้นได้สังเกตเห็นเลย และมันก็ถูกทำอย่างเงียบๆ เมลิสจึงได้รู้สึกสาปแช่งอยู่ภายในตัวของเธอ และเธอเองก็ระมัดระวังอย่างมากเกี่ยวกับการถูกสะกดรอยตาม และนี่ก็คือสิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นในเวลานี้ และต่อมาจึงได้มีคนพูดว่า อย่าตื่นตกใจ อัศวินกอรี่ก็เตรียมความพร้อมสำหรับการหลอมรวมปีศาจมันได้มีอนาคตสำหรับพวกเรา เว้นแต่ว่าพวกเราจะเอาชนะเขาให้ได้ก่อน คำพูดเหล่านี้มันก็ได้ดังก้องกังวาน อัศวินกอรี่จึงได้เริ่มลงมือในทันที พวกเขาก็ได้เรียกปีศาจที่อยู่ภายในตัวของพวกเขาและได้สร้างพลังให้กับตนเอง เมื่อมีสหายเช่นนี้อยู่รอบกายของเธอ เมลีก็ได้บอกกับตนเองว่ามันยังไม่สายเกินไป ศัตรูก็มีเพียงแค่คนเดียวและอัศวินกอรี่ก็มีถึงห้าคนที่อยู่ที่นี่เดียโบก็เป็นหนึ่งในสิบสองหลอดผู้พิทักษ์ของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่แต่ว่าพวกเขาก็ไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำพวกเขาสามารถเอาชนะได้ปีศาจเพียงแค่ตนเดียวในที่นี้ไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับพวกเขาได้ นั่นคือสิ่งที่เมลิสได้คิดไม่นั่นคือสิ่งที่พวกเธอพยายามที่จะเชื่อเธอเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีคนที่มายืนอยู่ต่อหน้าพวกเขาในตอนนี้จะเท่ากับผู้ปกครองแม้ว่าสัญชาตญาณของเธอมันจะปลุกความตื่นตระหนกสูงสุดในตัวของเธอแต่เมลีก็ได้ตัดสินใจในสิ่งที่แย่ที่สุดเธอได้ยืนหยัดเป็นศัตรูกับโซเอในทันที แล้วอัศวินกอรี่ได้ยืนอยู่ต่อหน้าของโซเอ อย่างไรก็ตามพวกเขาคงไม่ได้กระทำการต่อต้านเขาไม่พวกเขาทำไม่ได้ เหล่าอัศวินกอรี่จะได้พูดออกมาว่าอะอะไรร่างกายขยับไม่ได้หรือไง แต่คนก็พูดว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอ้บ้าเอ้ย อะไรน่า เหล่าอัศวินก็ได้ตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างตื่นตระหนกแต่ก็ไม่ได้คำตอบใดๆออกมาและเมลิสเองจะได้รู้สึกสับสนและไม่เข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคนเดียวที่อยู่ที่นี่ที่ได้เข้าใจทุกสิ่งก็คือโซเอและโซเอเองก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำในตอนนั้นจะได้มีคนพูดกับโซเอว่าท่านโซเอท่านอยากให้ข้าทำงานให้เสร็จเพื่อท่านไหมและในนั้นจะได้มีผู้หญิงคนหนึ่งได้เข้ามายืนอยู่ตรงหน้าของโซเอ แล้วได้พูดกับเขามังกรหยกที่แสนสวยโซกะ และในตอนนั้นโซเอจึงได้ออกคำสั่งกับเธอว่าอย่าให้ใครหนีไปได้เพราะฉะนั้นโซกะจึงได้ตอบรับแน่นอนในตอนนั้นเหล่าลูกน้องของโซเอจึงได้เริ่มเคลื่อนไหวก็มีโทกะไซกะ โฮคุโซ และนัตโซก็อยู่ที่นั่นด้วย ที่ซ่อนตัวของแผนก ที่ซ่อนตัวของกลุ่มพันธมิตรปลดปล่อยมนุษยชาติได้ถูกล้อมเอาไว้โดยแผนกหน่วยข้อมูลที่ทำงานให้กับโซเอเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนั้นอัศวินเกาหลีคนหนึ่งจึงตะโกนออกมาว่าไอ้บ้าเอ้ย อย่างไรก็ตามเสียงตะโกนของพวกเขาก็ได้หายไปในอากาศสำหรับโซกาและคนอื่นๆอัศวินเหล่านี้ก็เอาชนะบาเรียแรงเอได้เท่านั้นก็ไม่มีอะไรนอกจากนี้ก็ได้มีเสียงพูดอีกว่าเอาล่ะฉันก็คิดว่าถึงเวลาที่เราจะต้องมาจากกันแล้วเหล่าปีศาจที่ยิ่งใหญ่ที่หลอมรวมเข้ากับอัศวินได้พยายามที่จะหลบหนีและอัศวินจึงได้ตะโกนว่ารอก่อนหมายถึงพี่เชต่อสัญญาเหรอ เหล่าอัศวินจึงได้ตะโกนด้วยความกลัวแต่ว่าปีศาจพวกนั้นจึงได้ส่งเสียงขู่ พวกเจ้าโง่หรือเปล่าสัญญาของพวกเราก็เกือบจะถือว่าเป็นโมฆะหากว่าพวกเราไม่สามารถวิ่งตามความต้องการได้ ดังนั้นพวกเราจึงต้องการที่จะเริ่มหนี หลังจากวิญญาณปีศาจก็มักจะเอาแต่ใจของตนเองดังนั้นพวกเขาจึงได้มาที่จะละทิ้งเจ้านายของตนในขณะที่สถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยต่อพวกเขา อย่างไรก็ตามคราวนี้เพียงลำพังปีศาจก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงหายนะได้ ในตอนนั้นโซกะจึงได้พูดว่าพวกเจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าหนีไปจริงๆหรือท่านโซเอก็บอกกับข้าว่าไม่ให้ใครหนีไปได้ เสียงอันเย็นชาของโซกะจึงได้ดังก้องอยู่ในห้อง ในตอนนั้นเหล่าปีศาจจึงได้พูดว่าอะอะไรได้ยังไง แต่มันก็ยังสายเกินไปแล้วสำหรับพวกเหล่าอสูรพวกปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ เพราะว่าตอนนี้อาคารข้างหลังได้ถูกล้อมไปด้วยวงแหวนเวทมนต์ที่ปกคลุมสถานที่นี้เอาไว้ และโซเอก็พูดอีกว่า ฉันไม่มีประโยชน์สำหรับปีศาจเหล่านั้นถ้าพวกเขาเพื่อให้พวกเขาได้สามารถกลับใจได้ในสองสามร้อยปี พอได้ยินคำพูดของโซเอพวกโซกะจึงได้ตอบกลับมาว่ารับทราบดังนั้นพวกปีศาจจึงได้ถูกกำจัดตามที่โซเอได้สั่งการก่อนที่ปีศาจจะได้พูดอะไรโซกะและคนอื่นๆก็ได้เปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็นผงธุลีทุกอย่างก็ได้เกิดขึ้นในทันทีสมาชิกของกลุ่มพันธมิตรปลดปล่อยมนุษยชาติก็พูดอะไรไม่ออก มีบางคนที่ล้มลงกับพื้นอย่างอ่อนแรงในขณะที่บางคนเองก็คร่ำครวญจนได้ยินเสียง การที่ได้เห็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่กว่าก็คิดเช่นนี้มันก็ทำให้พวกเขาได้มั่นใจในชะตากรรมของพวกเขาตัวของเมลิสเองก็เช่นกันในตอนนั้นเมลิสก็คิดในใจว่ามันจบลงแล้วผู้ใต้บังคับบัญชาของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ริมารุแม็กนัสฉันขอโทษพวกเขาก็แข็งแกร่งในระดับที่ท้าทายกับความเข้าใจของเธอเช่นเดียวกันกับโกดามะตอนนี้เมลิสเองก็ได้ตระหนักว่าเธอก็ได้สัมผัสกับบางสิ่งบางอย่างที่ควรจะหลีกเลี่ยงในทุกกรณีแต่ว่าตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วและไม่มีทางที่พวกเขาจะได้รับการยอมรับจากสิ่งนี้ นั่นมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำลายจิตวิญญาณของเมลิสและด้วยเหตุผลนี้สมาชิกปฏิบัติการส่วนใหญ่จึงได้ตกอยู่ในกำมือของโซเอ และต่อมาเดียโบจึงได้พูดกับโซเอว่าฮ่าฮ่าเสร็จแล้วเหรอโซเอ พอฟังเช่นนั้นโซเอก็ตอบว่าใช่ต้องขอบคุณนายที่ไล่พวกมันออกมาจากรังข้าก็สามารถหาที่พวกมันรวมตัวกันได้ พอเช่นนั้นเดียโบก็ตอบว่านั่นไม่เสร็จไปเลยข้าเองก็สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้รายหนึ่งและไม่ต้องกังวลข้าปฏิบัติต่อเขาอย่างระมัดระวังและไม่ได้ฆ่า พอเช่นนั้นโซเอก็พูดว่าอืมฉันจะเป็นผู้ตัดสินในเรื่องนั้นโซเอเองก็ได้ปัดความคิดเห็นนี้ออกไปอันที่จริงเขาก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาที่จะฆ่าพวกเขาหนึ่งหรือว่าสองคนโซเอไม่มีความเมตตาต่อศัตรูของพวกเขาและมันก็เป็นกฎที่ไม่ได้บอกกับริมารุและริมารุเองก็ไม่น่าจะโกรธกับเรื่องนี้เหตุผลเดียวที่พวกเขาไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้กับดีอาโบก็เป็นเพราะว่ามันก็จะเป็นปัญหามากเกินไป นอกจากนี้ก็จะไม่มีการหยุดดีอาโบ เมื่อดีอาโบควบคุมไม่ได้ดังนั้นจึงเป็นการดีที่สุดที่จะหลีกเลี่ยงความเป็นไปได้ทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากโซเอก็ได้รับบทบาทที่จะต้องหยุดดีอาโบและโซเอเองก็ไม่ได้สนใจที่จะกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้น และต่อมาดีอาโบจึงได้พูดว่าแม้แต่ตอนนี้เขาก็ยังถูกแมลงปีศาจกัดกินคุณได้ยินเสียงกรีดร้องอันน่ายินดีของเขาไหม เดียโบก็ได้พูดในขณะที่โยนสิ่งของที่เหมือนกับต้นไม้ออกมาจากไหล่ของเขา และมันก็เปลี่ยนโกดามะที่ถูกทำลายล้าง ร่างกายของเขาก็ได้ถูกแมลงกัดกินไปทั้งตัว และเขาเองก็แทบจะหายใจไม่ออก แน่นอนว่าชะตากรรมของโกดามะก็มากกว่านั้น สถานที่ที่ถูกกินมันก็ค่อยๆกลายเป็นเปลือกไม้ และในตอนนั้นโกดามะจึงได้ตะโกนมาว่าช่วยฉันด้วยมันเจ็บมันเจ็บปวดไปทั้งตัว ในสภาพที่น่าสังเวชเช่นนี้ โกดามะได้วิงวอนร้องขอความเมตตา อย่างไรก็ตามเดียโบก็ไม่ตอบสนองต่อคำวิงวอนของเขา และโซเอก็พูดว่าเฮ้ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ มันก็จะมีจุดเล็กๆถ้าเขาได้เสียสติรู้ไหมเอก็ได้พูดกับเดียโบ เดียโบก็ได้พยักหน้าราวกับว่าเขาก็ได้เข้าใจในสิ่งนี้อย่างสมบูรณ์ เดียโบก็พูดว่า ฮือฮือไม่ต้องกังวล มาจูจูเหล่านี้ก็ไม่ได้กินสมอง และพวกเขาก็จะขับของเหลวสองชนิด เพื่อกินเนื้อ และหนึ่งมันก็มีเหตุผลในการเปลี่ยนฮูดให้เป็นต้นไม้ อีกประการหนึ่งก็คือสสารแห่งความสุข ซึ่งมันก็หมายความว่าแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกเจ็บปวด แต่ก็ไม่ได้แย่นัก ที่พวกเขาจะเสียสติ นอกจากนี้เขาก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่สมบูรณ์ พูดได้เลยว่าเดียโบก็ได้ชี้ไปที่สตาฟที่ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโกดามะ เป็นไม้เท้าวิเศษที่โกดามะได้ถือมาตลอดเวลาหลายปี เป็นอุปกรณ์ในการปกป้องหัวใจของเขา เนื่องจากอุปกรณ์อันยอดเยี่ยมของโกดามะ หัวใจของเขาจึงได้รับการปกป้อง ป้องกันไม่ให้คลุ้มคลั่ง และต่อมาโซเอก็พูดว่าเข้าใจแล้วเขาดูหมิ่นท่านริมุรุ ดังนั้นก็เป็นความผิดของเขาเอง เดียโบจึงได้พยักหน้าด้วยความพึงพอใจกับคำพูดของโซเอ จากนั้นในการแสดงออกด้วยความรักที่หายากของเดียโบจึงได้ตบไหล่ที่โซเอแล้วพูดว่า ดีมากท่านโซเอ ข้าก็ดีใจมากที่คุณได้เข้าใจงานอดิเรกของข้า พอเช่นนั้นโซเอก็ตอบว่าไม่ข้าไม่ได้บอกว่างานอดิเรกของเจ้ามันก็เป็นที่ยอมรับ โซเอเองก็มีสีหน้าที่ขมขื่นตรงกันข้ามกับความสุขที่อยู่บนใบหน้าของเดียโบอย่างมาก อย่างไรก็ตามเดียโบก็ไม่ได้สนใจและเขาก็ได้หัวเราะอย่างมีความสุขเมื่อโอกาสมีคนที่เป็นเพื่อนสนิทในด้วยเหตุนี้โซเอและเดียโบจึงได้ทิ้งงานที่เหลือให้กับโซกาและคนอื่นๆ แล้วพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางสุดท้าย เกาะมอโดแลนด์สถานที่ที่ริมุรุอันเป็นที่รักของพวกเขาอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า